กายวาจาจิตตังอรหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธปูเชมิทุติยัมปิกายวาจาจิตตังอรหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธปูเชมิตาติยัมปิ กายวาจาจิตตังอรหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธปูเชมิ อาจจะมืดแน่นะครับ <coughs> บ่ได้เตรียมไฟเออบ่ได้เตรียมไฟมาอยู่ครับแต่ว่าลืม <laughs> เตรียมไฟมาอยู่แต่ลืม เออสาธุสาธุครับพี่อันนี้นาคราชนะครับนาคราชนะครับแล้วก็ ท้าวเวสสุวรรณวันนี้ขอโชคตามคำตามคำสัญญาครับ จากขอนแก่นครับ เอาละโอเคน่าจะชัดเลยทีนี้ น่าจะชัดโอเคนะครับลาวพัฒนาครับขอเลขศาลตายายเลขอะไรครับเอ่อเดี๋ยวแป๊บนึงคิดก่อนแปด แปด อะไรนะ หนึ่งแปดสี่ครับหนึ่งแปดสี่ หนึ่งแปดสี่ครับศาลตายายเมื่อเมื่อวันวันพระที่ผ่านมาคุณเพชรครับสวัสดีครับผมสาธุสาธุครับ เดี๋ยวจะขยับนะครับ โอเคครับที่บ้านยายตั๋งนะครับที่บ้านยายตั๋งปลาร้าแซบบ้านสำโรงหมู่ที่เก้านะครับตำบลสนมเอ๊ะแปดมันเป็นยังไงพี่สังเกตไหม เอายังยังไงครับแปดครับเอายังไงครับพี่ เอายังไงเนี่ยมันแตกครับ มันแตกครับเห็นไหมครับ เอายังไงตกลง มันเหมือนเลขคล้ายๆกับเลขแปดแล้วนะ คล้ายๆกับเลขแปดอ่ะ ถ้ามองอีกข้างๆมันเหมือนจะเลขแปดอ่ะพี่ ใช่ไหม เจ็ดศูนย์เจ็ดสี่สี่ศูนย์ ดูข้างๆเหมือนเลขแปดไหมพี่ เหมือนเลขแปดไหม เหมือนเลขแปดไหม มันโผล่มาอย่างนี้มองมันเหมือนคล้ายๆกับเลขแปดด้วยนะ <laughs> ปริศนาท่านจะให้ไม่ตรงจริงๆอ่าน่าจะใช่พี่ ผมคือตอนนี้ผมมองว่าคล้ายๆกับเลขแปดด้วยสาธุสาธุนะครับวันนี้มาขอโชคกับปู่ย่าพญานาคราชนะครับที่บ้านยายตั๋งปลาร้าแซบวันนี้นะครับ วันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกแล้วก็ขอโชค ต่อหน้าองค์ปู่ต่อหน้านะฮะต่อหน้าท้าวเวสสุวรรณวันนี้นะครับขอเลขที่ได้ก็คือเจ็ดศูนย์สี่ เจ็ดแปดสี่นะครับขอให้ ตัวเลขที่ปรากฏนี้จงเป็นเลขมงคล เป็นเลขนำโชคให้กับท่านผู้ชมที่จะไปนำไปเสี่ยงโชค